ดกมากๆดกมากๆเรานำมะพร้าวน้ำหอมมาจากอัมพวานะครับ ปลูกที่นี่ดกแล้วก็หวานแล้วก็ลูกใหญ่มาก ช่วงนี้ก็นี่ครับ กระชายทำเงินให้เลยเนี่ย
นี่ไงอ๋อปลอดสารพิษ
โอ้นี่ พันอะไรอ่ะ
ห้องดี
นี่มาที่ต้นส้มโอ ขณะที่เรามานี่เย็นค่ำแล้ว5 โมงกว่าแล้ว เสียง เลดลิงเลไลเสียงฟ้าหึ่มหึ่มเหมือนฝนจะตก
ฝนจะตก
อันนี้เราจะเด็ดไปเลยใช่ไหม
เด็ดไปเลยไปกิน
เอาละครับเด็ดไปรับประทาน ไปแกะกันดูลูกใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ห่อด้วยปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษด้วย โอ้
อันนี้ได้
มีใหญ่ลูกนะ พันธุ์อะไรเนี่ย
ทองดีเอาลูกนี้ไปกินกันนะ
ทองดีทองดีทองดี
ลูกนี้เด็ดไปกิน
นี่เลยครับ
โอ้ยไม่ได้เอากรรไกรมาตัด
ส้มโอพันธุ์ทองดี เดินไปได้ไหมเลาะบ้านนะ
หักได้ไหมเอามาช่วยนะบีนี่ก็ได้นะ
นี่ไงดึงนี่ได้ปะ
ก็เตะใส่นี่นะ
ได้ปะ
บิดขวาคู่นี่
ได้ปะ
ไปได้นะ
ไม่ได้เอากรรไกรมาปะ
ได้ไง
ได้ไหม
ปกติเขาใช้กรรไกรตัดไง
ปกติใช้กรรไกรนะครับนี้เจ้าของสวนลืมฮะตื่นเต้นออกรายการแล้วก็ตื่นเต้นครับ ไอ้ดำๆนี่คือมดนะ ใช่ป่ะ เอาลูกเดียวเหรอ
ก็กินก่อนค่อยไว้ที่ต้นก่อนเก็บทำไม
อ๋อนี่เขาบอกว่าเดี๋ยวไปชิมดูก่อนนะครับ อีกลูกนี้อาจจะนำกลับกรุงเทพมหานค
งั้นห่อไปก่อนไม่ต้อง
รกรุงเทพมหานค
รีบไม่ต้องรีบไง
ร เราไม่ต้องรีบนะครับโอ้ยลมเย็นมากเลย
ไว้ที่ต้นก่อน
เฮ้ยโอ้ยบรรยากาศดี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  โอ้ยช่วงนี้ก็โด่งกันนะมีเยอะเหมือนกันนะ
แต่ว่าถ้ารสชาติได้ไม่ต้องโค่นหรอกต้นนู้นไว้เดี๋ยวปลูกใหม่ใช่ป่ะ
ตัวไหนอ่ะ
ต้นนู้นพันธุ์เดียวกันไม่ต้องโค่นหรอกกิน
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ใช่
ไม่ต้อง
ครับ
เสียดาย
ไป เดี๋ยวไปแกะไปปอกกันดูครับว่าสีสันรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ลูกใหญ่เนี่ย
นี่ครับ ยกดู
ไม่มีไอ้นี่เลยเนี่ย
นี่ครับส้มโอพันทองดี ปลูกที่ชุมพรไป
แม่บอกว่ามันน่าจะเก๋แล้ว
ไป
ดูน่าจะเก๋มั้ย
แก่ไหม ไม่แก่
แต่ว่าน่าจะเก๋แล้วนะแม่ว่าเราสองลูกเนี่ย
ไป
ลูกใหญ่อยู่นะลูก
นี่ก็มีเนาะ นี่ครับ
แต่แม่บอกว่าไอ้นี่มันออกก่อนไงถ้าออกก่อนมันก็ต้องเริ่มก่อนใช่ป่ะ
อ๋อนี่ก็มีนะครับแม่เขา จะห่อเป็นตะข่ายแบบนี้นะ เนี่ย กันแมลงเขาไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงอะไรนะ
กล้วยตานี
นี่ครับกล้วยตานีด้วย
กล้วยทำอะไรนะกล้วยทำอะไรนะ
ฮะ
เอาหอกทำขนม
อ๋อ
เนี่ยขา
ของแม่
ของแม่เนี่ย
นี่ข่านะครับนี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่คือต้นข่า ที่เราเห็นที่พื้นที่ทำเงินอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือกระชายนะครับ นี่นะครับดงกระชาย สุดตาเลย ครับว่า ขุดกระชายขึ้นมาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เขามีคนมารับซื้อไป ขายได้ดีมากๆ กระชายครับเห็นไหมครับกระชายเต็มไปหมดเลยครับ กำลังดังครับกระชายครับใครๆก็กินกระชายครับ นี่ครับ นี่ก็คือส้มโออีกต้นหนึ่ง
แต่ลูกหมด
ใช่ไหม
แม่รู้หมดไปเลยใช่ป่ะ ลูกหมดไปแล้ว
ส้มโอต้นนี้ ลูกหมดไปแล้ว กินไปหมดแล้ว
กินไปหมดแล้ว ลองเก็บไปกินก่อน
พันทองดีใช่ไหมแม่
เหมือนกัน เหมือนกัน
พันทองดีครับ
มันอ่ะ แต่ว่ารสชาติแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะทองดีแต่อันนี้ไม่รู้ว่าจะ
เหรอ นี่มันสดใหม่ให้เยอะจริงๆนะ
แต่มันยัง สดอยู่นะเนี่ย ต้องถ้าทิ้งไว้ลืมต้นก็จะแบบ
ชมพูชมพูเนี่ย
ชมพูเนี่ย
ชมพูชมพู
ถ้าวุ้ก็
ชมพูชมพู
อุ้ยแต่ว่านั่นดีนะลูกใหญ่นะป้า
เออ
นี่ปกติทิ้งไว้จะอร่อยแบบนี้นะ
ใช่
อันนี้ไม่ยังสด
ดูเนื้อมันพองยัง
โอ้ ลูกเริ่มเลยอ่ะ
จริงๆไว้พองอีกก็ได้นะแต่ว่าถ้ากินได้แล้วคือที่เขาเก็บขายก็คงไม่ได้ไว้เหลืองหรอก
เฮ้ยไอ้ลูกนั้นเราเก็บไปกรุงเทพได้
ได้ดูมันเอาไว้ต้นก่อน
เวลาเราซื้อเราบอกไม่เอาเปลือกได้ไหม
มันเป็นเนื้อ
โอ้นี่ พันอะไรอ่ะ
ทองดี
นี่มาที่ต้นส้มโอ ขณะที่เรามานี่เย็นค่ำแล้ว5 โมงกว่าแล้ว เสียง เลดลิงเลไลเสียงฟ้าหึ่มหึ่มเหมือนฝนจะตก